เดทบอสสวัสดีครับ มาดู Euro Analysis ประจำวันพุธที่ 9 มิถุนายน 2021 กันนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ถ้าเราดูชาร์ต30 นาทีจะเห็นชัดว่าตลาดนั้นยัง balancing อยู่นะครับ แล้วก็ตามที่เราคาดการไว้ก็คือถ้าราคานั้น back กลับมาที่ขอบล่างของ balancing area นี้นะครับ ซึ่งเราคาดการณ์ว่าสถานการณ์ตอนนี้อาจจะเป็น fail breakdown pattern ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพอราคานั้น back กลับมาที่ขอบของ balancing area ขอบล่าง เราจึงเห็น responsive buyer กลับเข้ามา active ได้ที่นี่ แต่เนื่องจากว่าตลาดมี range แคบมาก เห็นไหมครับ ราคาขึ้นไปแค่นี้เอง ซึ่งเป็น range ที่แคบที่สุดนะครับ ภายใน 10 วันที่ผ่านมา สถานการณ์ในภาพรวมจึงยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่านี่ยังเป็น fail breakdown pattern อยู่นะครับ สิ่งที่เราน่าจะเห็น นั่นก็คือจริงๆ แล้วเหมือนเมื่อวานนี้ก็คือถ้าราคานั้น back กลับมาที่ pre market support เราน่าจะเห็น responsive buyer กลับเข้ามา active นะครับ อย่างมากที่สุดต้องไม่เกิน initial support นะครับ buyer ต้องกลับเข้ามา active ถ้าเป็น fail breakdown pattern จากจุดนั้น ถ้า volume เริ่มกลับมา ตลาดก็น่าจะ back up กลับขึ้นไป test initial resistance zone ได้ ซึ่งน่าจะมี reaction พอสมควรนิดนึงนะครับ แต่ถ้า volume ไม่ได้เยอะมาก ก็อาจจะติดแค่ initial resistance zone นี่แหละนะครับ นี่คือ scenario ที่ 1 ส่วน scenario ที่ 2 นะครับ ถ้าหากว่ายูโรนั้น back กลับมา แล้วเริ่ม hold อยู่ใต้ initial support จะเป็น warning sign แล้วนะครับ ว่านี่อาจจะกลับไปเป็น breakdown pattern เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นตลาดจะ expand range ลงสู่ น่าจะอย่างน้อยนะครับ ลงไปสู่ low ของเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา โดยที่น่าจะมี reaction พอสมควรนะครับ ที่ support zone 21001 ถึง 21084 นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในภาพรวมตลาดยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก แล้ว range ก็ค่อนข้างแคบ ซึ่งเป็นปกติใน summer market นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ market context ก่อนที่ London Session จะเปิดวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ